สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำภาพต้นรวยไม่เลิก หรือว่านรวยไม่เลิกมาให้ชมกันค่ะ กำลังออกดอกสวยเลยค่ะ เคยทำคลิปดอกรวยไม่เลิกจากต้นนี้มาแล้วคลิปหนึ่งค่ะ เข้าไปชมกันได้นะคะ แต่คลิปนี้แตกต่างกันตรงที่ได้นำภาพเมล็ดหรือผลของต้นรวยไม่เลิกมาให้ชมด้วยค่ะ ดังที่เห็นในภาพนะคะ เป็นแค่เม็ดเดียวค่ะ เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ เห็นครั้งแรกก็สงสัยค่ะว่าคืออะไรกันแน่ เฝ้าดูอยู่หลายวันจนเมล็ดหลุดจากต้นค่ะ ปลูกต้นรวยไม่เลิกไว้หลายต้น แต่ไม่เคยเห็นเมล็ดเลยค่ะ เพิ่งมาเห็นครั้งแรกจากต้นรวยไม่เลิกต้นนี้ค่ะ รู้สึกประทับใจค่ะ ต้นรวยไม่เลิกต้นนี้ แม้ว่าต้นจะไม่สมบูรณ์ ใบจะไม่สวย แต่ออกดอกบ่อยมากค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังออกดอกใหม่อีกครั้งค่ะ เชื่อกันว่า ต้นรวยไม่เลิกเป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์ ยิ่งถ้าออกดอกจะมีโชคลาภมากขึ้น ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชม ได้รับโชคลาภร่ำรวยด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ